แม่ถ่ายวิดีโอ สวัสดีค่ะกันซีลูก วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้ วันนี้เรามาเดินเล่นกันค่ะ
เดินที่ไหนคะ
เดินที่ ริมทะเลค่ะ
ริมทะเลมีอะไรคะวันนี้
วันนี้มี Speed Weekend เขาขับรถแข่ง
เดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะ มีรถอะไรมั่งลูก
รถมอเตอร์ไซค์รถห้างๆที่เขาสร้างขึ้นเอง
และ มันไกลนะคะ เราเข้าไปไม่ได้ค่ะ เสียค่าบัตรเข้าไปนะคะ เราไม่เข้าค่ะ เราประหยัดตังค์
มีกิจกรรมหลายอย่างโกคาร์ทบนน้ำแข็งก็มีให้ด้วยค่ะ
เหรอ เหรอ มีทุกปีไหมลูก
เพิ่งจะมีปีที่แล้วกับปีนี้
คุยดีๆสิคะ อย่าไปปัด
เพิ่งมีปีที่แล้วกับปีนี้ค่ะ
เหรอ มีแค่2 ปีเองเหรอ เริ่มจากปีที่แล้ว แม่คิดว่ามันคงจะมีทุกๆปีเนาะ
ถ้าเกิดน้ำแข็งมันดีก็ทุกๆปี
เนี่ยแหละค่ะ แต่เวลานั้นเราก็ลงไปขับรถได้ ถ้าเกิดเขาไม่ได้มาแข่งขันอะไรกันเนาะ
ใช่
เนี่ยค่ะ ได้ดูแค่นี้นะคะ ติดขอบสนาม หนูมีเครื่องบินด้วยไกลๆ สายตาดีมองเห็นไกลๆไหมคะ แม่นะเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่า200เสียได้ค่ะ แต่ไม่เสียดีกว่า เพราะว่าไม่ได้มีแฟนไปขับรถข้างในเนาะ เราดูติดขอบสนามเราก็มันแล้ว เรามาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้ดูนะคะ มีรถหลากหลายอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ คนเยอะแยะมากมายเขามาดูกัน
ตั้งเต็นท์กัน
เขาก็ตั้งใจนอนกันนี่เลยหรือเปล่าไม่ว่าคงไม่ออกมาหรอกเนาะ
ถ้า
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ มีตั้งแต่วันศุกร์เนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์
ไป เราเดินไปกันเรื่อยๆลูก ถ่ายดูเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ออกมาเดินออกมาออกกำลังกาย มาเดินออกกำลังกายกับลูก ก็เลยถ่ายให้ดู จะเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 3:30เนาะ คนเยอะอยู่ค่ะ รถรามากมาย อ้าว ลูกสาวเขายืนโพส <laughs> มายืนแอครอแหม โพท่านางแบบ นางแบบหิมะ เดี๋ยวให้เดินแคทวอล์กบนหิมะเอาไหมนางแบบหิมะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูตรงนู้นอีกนะคะ โอเคค่ะ ให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ จากแม่นานาค่ะ ไม่นานนะคะ แค่นิดหนึ่งนู้นมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเอาให้ดูต่ออีกหน่อยหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ป่านอย่าเพิ่งรีบไปลูก มอเตอร์ไซค์ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนมอเตอร์ไซค์วิบากอะเนาะ ใช่ไหม ทำไมเขาไม่มีกันเอารถเอียป้ามาแข่งด้วยล่ะ
โอ้เอียป้าช้าเลยอะ
ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้เป็นร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารตรงนี้แม่นานามากินแล้ว ตอนที่ มันเป็นน้ำทะเล ตอนที่ยังไม่ได้เป็น หิมะ ยังไม่ได้เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ที่แม่นาแต่งงานก็แม่นาก็มาถ่ายรูปกันแถวๆนี้แหละค่ะ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ อันนี้หมู่บ้านโอชุนด้า หมู่บ้านที่แม่นานาอยู่ เดี๋ยวเดินขึ้นไปตรงนู้นก็จะเป็นโบสถ์ที่แม่นามาแต่งงาน เราจะไม่ถ่ายให้ยาวนะคะ แม่นาตัดต่อภาพไม่เป็น เพราะว่าถ่ายเอาแค่ ช็อต แค่นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ